สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะ ให้น้องๆดูครับผมไฟวิวนะครับผมเป็นรอยนะครับผม ซึ่ง ไม่ได้ถ่ายตอนแรกให้ดูนะ มันเป็นรอยลึกเข้าไปประมาณ หนึ่งมิลหรือสองมิลนะครับผมอันนี้เราไป เจียปาดหน้ามาใหม่ครับผมก็ตัวนี้เป็นของ Isuzu D-Max All New ตัว สองพันห้าร้อย ผมตัวสูงนะครับผม ก็ มาดูกันว่าเราเจียไปแล้วใส่ไปแล้วมันจะสั่นไหมนะครับผมถ้า จะซื้อใหม่ก็ราคาก็ มี ห้าหกพันได้นะครับผมก็ราคาก็แพงอยู่นะเราก็เลยไปเจียดูก่อนครับผม ทีนี้เราเจียเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมงานกันครับผม เดี๋ยวเราจะลองใส่หมุดนะครับผมใส่หมุดแล้วก็ นี่มีหมุดสองตัวใส่หมุดแล้วก็เอาตัว cover คัดมาใส่ครับผม เราจะใส่หมุดนะครับผมหมุด
ทำไมเป็นอย่างนั้นบีบีขนาดนั้นล่ะ
เราต้องเอา cover คัดมาดูก่อนว่ามันจะเข้าได้ไหม
แล้วตัวเองไม่ถอดให้เขาว่าตอน
ซื้อใหม่ทำไมล่ะ
ของใหม่ใส่ไม่ได้ละ รูนี้ปะ
นี่เรามาดูน็อต
เอามันใส่ไม่ได้สักรูเลยเล็กใหญ่จัด
นี่
จะหลุดไหมอ่ะ
ไม่รู้นี่นะครับผม
หัวมันฝั่งนี้อันนี้เขาเอาออกเป็นรอย
อ่ะตอนนี้ ตอนนี้รูล่าง เรามาดูนะเดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะมันรูไหนมั่งเอาน็อตมาลองกัน รูน็อต นี่รูน็อต เราเป็นการ ล้างเกลียวด้วยครับผม ดูคนละรูกันเลย น็อตอย่างใหญ่ เราใส่ปนกันไม่ได้หรอกก็มีดูนี่โอ้อย่างใหญ่ แต่ว่าเราล้างเกลียวในตัวเลย เดี๋ยวพอเราไป ขึ้นข้างบนแล้ว หวีหนักก็หนักขันเกลียวก็ขันไม่เข้าติด เศษมันเนี่ย โอเค ล้างเกลียวเรียบร้อย
น้ำไหล หกอะ
ล้างมือเลย ล้างเกลียวเสร็จแล้วครับผม เราก็ มา เสียบดู นี่เข้าไอตัวนี้ด้านล่าง
จะจะลงทะลุ
ก็จะเป็นรูนี้
แล้วจะเข้าไหมอ่ะ
ฮะ
จะเข้าไหม
เอา
เสามันจะงอไหมเนี่ย
เงาเพราะว่าก่อนตอกก็ ตีซ้ายตีขวา ทีนี้ตัวนี้ อืมตัวนี้ลง เราได้ประสบการณ์จากรอบที่แล้วครับผม รอบที่แล้วเรา ตอกไปแล้วเข้าไม่ได้
เท่ากันไหม
เสียง อ่ะทีนี้เราก็ ใส่ เราเอาแค่ แค่ตัวเดียวรูเดียวก่อนให้มันเข้าได้ก่อนนะ นี่ยังเข้าไม่ได้เลย เอาเราลองใส่ทำไมมันเข้าได้อะ
ฮะ
เราลองใส่ทำไมมันเข้าได้อะ
เออเข้าได้นี่ตะกี้
เอ้าเราใส่ผิดข้างหรือเปล่าวะ
ลองใส่ดูดิตะกี้มันก็เข้านี่
เอ้าก็เราลองเอามือเสียบมันเสียบได้ทำไมพอเรามาต่อมันเข้าไม่ได้ หรือว่าใส่ผิดข้าง ใส่ผิดข้างเหรอ ไม่น่าจะใช่มั้ง แต่ว่าเราลองมันใส่ได้นะ ยังไงเนี่ยไอตอนลองใส่ได้
หัวมัน
อืมมัน
หัวมันกลมไง อันนี้หัวมันแหลมไง
ไม่ไม่ไม่มันใส่ได้แต่ว่ามันติดขี้นิดหน่อยไงตอนเราตอกอะ
นั่นแหละ
เห็นไหมพอยัดไปปุ๊บ
ขาดอีกไอ้ขุด
ขี้มันหลุดออกเลยเห็นไหมขี้มันเกาะอยู่
ขาดอีก เขาทำยังไงวะนั่น
อ่ะจะมาลอง
อันเนี้ยเข้ากรึบแต่ฝั่งนู้นเนาะ
ต้องให้ฝั่งนี้เข้าก่อนตอกฝั่งนี้มาตอกฝั่งนี้เข้าใน
ขาดอีกขาดให้มันเล็กลง
ไม่ไม่ฝั่งนี้มันเบี้ยวเนี่ย
อืม
ตอกฝั่งนี้เข้าใน
ต้องตอกไปฝั่งนี้ป่ะ
ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ต่อเข้าหน่อย
งั้นตอกมาฝั่งนี้นิดนึง
อืมแต่จริงๆมันก็เข้าได้ง่ายอยู่นะเดี๋ยวมันจะเลยอะดิอืม
ตอกไม่ได้
เข้าง่ายอยู่
ไม่นี่ไงมันมีช่องว่างตอกสักหน่อยดิ
เอาไหม เอาทางไหน
ตอกมาฝั่งนี้
ทางนี้
นั่นแหละพอนิดนึงอืมไปละ
ทางนี้นะอันนี้ก็ตรงดีอยู่
อืมได้
ตรง เออเข้าง่ายแล้วทีนี้อืมโอเคขัดหน่อยขัดแต่งนิดนึงอืมเหมือนรอบก่อนๆนะที่ผ่านมาใส่เสร็จปุ๊บเอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปปุ๊บใส่หมุดไม่เข้าครับผมโอ้โหแล้วหนักก็หนักแล้วใส่หมุดก็ไม่เข้า ยกตั้งหลายรอบ กว่าจะรู้ตัว แต่ว่ารอบนี้นะครับผมเรา มีประสบการณ์แล้ว เราก็ จัดการนะครับผมใส่ให้เรียบร้อย มาลองให้เรียบร้อยนะครับผม นี่เป็นไงแล้วเราก็ mark ไว้ครับผมแล้วเวลาไปประกอบก็จะได้เข้าง่าย เดี๋ยวหา mark ก่อน มาเราจะ mark ตรงนี้นะ ปึ๊ดแล้วก็ตรงนี้ปึ๊ด
มากตรงนี้แหละ
อ๋ออันเดียวพอ ยก โอเคเรียบร้อยครับผมก็ เดี๋ยวเราเอา แผ่นไปลองเฟือง กัน นี่เราก็มาลองเฟืองดูครับผม โอเค